เมื่อการป้องกันเมืองจากการจมน้ำไม่สามารถทำได้ เป็นไปได้หรือไม่ที่ประเทศไทย จะมี New Bangkok เมืองลอยน้ำอัจฉริยะกลางอ่าวไทย การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้เมืองชายฝั่งทะเล ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในผลกระทบจากภาวะโลกรวน เมืองต่างๆ รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร ก็มีโอกาสจมลงใต้น้ำในอนาคต ซึ่งจะเกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่ เมื่อแผ่นดินที่อยู่อาศัยกำลังหดหายไป หลายประเทศต่างก็เริ่มสำรวจมหาสมุทรและท้องทะเล ในฐานะพื้นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ เพื่อพยายามหาทางรอดให้มนุษยชาติ สามารถอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อมโลกในอนาคต ลองไปชมสี่เมืองลอยน้ำที่บันทึกแสง รวบรวมมาให้ชมกันค่ะ เมืองลอยน้ำ Oxagon เป็นเมืองลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกของประเทศซาอุดีอาระเบียค่ะ ถูกออกแบบให้เป็นเมืองท่าลอยน้ำริมชายฝั่ง เพื่อเป็นเมืองอุตสาหกรรม นวัตกรรม และท่าเรือที่ทันสมัย ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองนีอุม ซึ่งเป็นพื้นที่เมืองใหม่แห่งอนาคต ที่จะมีขนาดใหญ่กว่ามหานครนิวยอร์กถึง 33 เท่า และยังตั้งอยู่ใกล้กับคลองสุเอซ คลองที่มีการขนส่งสินค้ามากที่สุดในโลก คาดว่าจะเปิดให้เข้าอยู่อาศัยได้ในปีพุทธศักราช 2573 ค่ะ ภายในเมืองยังมีการวางผังโรงงานอุตสาหกรรมและที่อยู่อาศัย สามารถรองรับประชากรได้ประมาณ 90,000 คน ภายในแบ่งส่วนนวัตกรรมออกเป็น 7 ส่วน ได้แก่พลังงาน ระบบการเดินทาง การจัดการน้ำ อาหาร สุขภาพ เทคโนโลยีดิจิทัล และสถาปัตยกรรมการก่อสร้างที่ทันสมัย ซึ่งทั้งหมดจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียน 100% เพื่อการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์อีกด้วยค่ะ เมืองลอยน้ำ Oceanix รัฐบาลท้องถิ่นเมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ มีการสร้างเมืองลอยน้ำต้นแบบที่ชายฝั่งของเมืองปูซาน โดยตัวแพลตฟอร์มจะปรับระดับขึ้นลงตามระดับน้ำทะเล และแต่ละแพลตฟอร์มจะมีขนาดประมาณ 12 ไร่ สามารถสร้างบ้านให้อยู่อาศัยได้ 300 คน และมีความสูงของอาคารสูงสุดได้ถึง 7 ชั้น ซึ่งตามเป้าหมายแล้ว เมืองลอยน้ำแห่งนี้จะสามารถรองรับผู้อยู่อาศัยได้ประมาณ 10,000 คนค่ะ แม้ว่าแต่ละแพลตฟอร์มจะมีขนาดพื้นที่จำกัด แต่ก็มีการออกแบบให้แต่ละแพลตฟอร์มสามารถเชื่อมโยงโครงสร้างระหว่างกันได้ กลายเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ผ่านการเชื่อมต่อด้วยทางเดินและเส้นทางปั่นจักรยาน ทำให้ชุมชนขนาดเล็กบนแพลตฟอร์ม สามารถขยายเป็นหมู่บ้าน กระทั่งกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ นอกจากจะถูกออกแบบให้เป็นเมืองลอยน้ำเพื่อแก้ปัญหาแผ่นดินทรุดแล้ว เมืองแห่งนี้ยังถูกออกแบบให้เป็นเมืองไร้ขยะอย่างแท้จริง มีการผลิตอาหารและพลังงานได้เองภายในเมือง มีการเพาะปลูก มีฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำ มีโรงเก็บน้ำฝนที่สามารถผลิตน้ำจืดเองได้ และมีโรงงานบำบัดน้ำเสียของตัวเอง มีเป้าหมายว่าจะเปิดให้เข้าอยู่อาศัยได้ในปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ เมืองลอยน้ำแห่ง Maldives สาธารณรัฐ Maldives ได้รับการอนุมัติจากโครงการตั้งถิ่นฐานมนุษย์แห่งสหประชาชาติ หรือ UN Habitat เพื่อสร้างเมืองลอยน้ำเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เนื่องจากพื้นที่กว่า 80% อยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่ถึง 1 เมตร ซึ่งเสี่ยงต่อการจมอยู่ใต้น้ำเมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นในอนาคต เมืองแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นกลางมหาสมุทรอินเดีย ไม่ไกลจากเมืองมาเลซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐ Maldives โดยจะรองรับผู้คนได้มากถึง 20,000 คน มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 5,000 ยูนิต แต่ละยูนิตเชื่อมต่อกัน จนมีรูปร่างคล้ายกับปะการังสมอง ล้อมรอบด้วยแนวกันคลื่น การเดินทางในเมืองนี้ผู้อยู่อาศัยสามารถเดิน ปั่นจักรยานหรือขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปตามท้องถนน รวมถึงสามารถใช้บริการเรือที่กระจายอยู่ทั่วเมืองได้ เพื่อช่วยให้เดินทางข้ามไปยังจุดต่างๆ ได้ง่ายขึ้น โดยโครงการเมืองลอยน้ำของ Maldives ถือว่าเป็นโครงการใหญ่ของประเทศในแถบเอเชียใต้ และจะเริ่มย้ายผู้คนไปอยู่อาศัยในเมืองลอยน้ำแห่งนี้ ในปีพุทธศักราช 2567 และจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ภายในปีพุทธศักราช 2570 ค่ะ เมืองลอยน้ำ Dogen สตาร์ทอัพประเทศญี่ปุ่นได้เสนอการสร้างเมืองแห่งนี้ ภายใต้แนวคิดเมืองลอยน้ำด้านสาธารณสุขอัจฉริยะ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.56 กิโลเมตร และเส้นรอบวงประมาณ 5 กิโลเมตร รองรับผู้อยู่อาศัยได้ประมาณ 10,000 คน รวมถึงนักท่องเที่ยวอีกประมาณ 30,000 คน ภายในเมืองจะมีสิ่งปลูกสร้างทางเดินและสวนสาธารณะ ถัดลงมาใต้สวนสาธารณะจะแบ่งเป็นโครงข่ายของสาธารณูปโภค อย่างไฟฟ้า ประปา และพื้นที่อยู่อาศัย ส่วนด้านนอกของเมืองจะเป็นกำแพงป้องกันคลื่นสึนามิสูง 8 เมตร และด้านใต้สุดบริเวณที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล จะถูกสร้างเป็นศูนย์ข้อมูลด้านการแพทย์ค่ะ เมือง Dogen จะเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์แห่งอนาคต ที่รองรับการรักษาทางไกล หรือ telemedicine ร่วมกับการใช้หุ่นยนต์และโดรน พร้อมเป็นเมืองนวัตกรรมทางการแพทย์แบบครบวงจร ทั้งการเป็นฐานการวิจัยด้านการแพทย์ คลังข้อมูลรหัสพันธุกรรม ตลอดจนการเป็นพื้นที่พัฒนากระบวนการรักษาและผ่าตัด ซึ่งเมืองนี้ยังเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นนะคะ โดยจะจัดการประชุมเพื่อหาผู้ลงทุนทั้งจากภาครัฐและเอกชนต่อไป เมืองลอยน้ำที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเป็นเมืองที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ทั้งการผลิตอาหารไฟฟ้า ประปา มีการกำจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เป็นเมืองที่ไร้ขยะอย่างแท้จริง และใช้พลังงานจากพลังงานสะอาดเท่านั้น เพื่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ทำให้น่าคิดดูว่าประเทศเราควรจะมีเมืองลอยน้ำอัจฉริยะสักเมืองหรือไม่ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บันทึกแสงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ